ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศของงาน The Garden นะครับ ที่กาชนาแลนด์ได้จัดขึ้น ก็มีพืชพันธุ์ต้นไม้หลายอย่างนะหลายชนิด ที่ได้สรรหามาแล้วก็ <coughs> มาจัดแสดงแล้วก็ ขาย ให้ท่านหลายคนได้รับชม ก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของกล้วยไม้นะครับพันธุ์ต่างๆของชาวเขตหลายๆสวน ที่จัดเข้ามานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นใจกลางของงานนะก็จะมีต้นไม้ หลายอย่างหลายชนิด ก็ ไม่แน่อาจจะมีต้นจิกหรือต้นหังก็ได้แจมๆกันมานะ นี่ก็เป็นสาวสวยนะ นี่ฮะชื่อ The Garden เข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะ มีน้ำตกจำลองนะครับ จะมีน้ำตกจำลองอยู่ก็แม่ ถือได้ว่า